โอเคนะครับมาพบกับผม Nathaphat channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านสร้างเรือเพื่อไปเอาสมบัตินั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นด่านนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับ โอเค วิธีการสร้างเรือนั้นเราต้องกดไปที่ตรงค้อนอยู่ตรงนี้ มันจะบอกว่าให้เรากดเลข2นะ แล้วก็กดเลข2ไป ซึ่งผมก็เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยมีของเยอะเต็มตัวเลยนะ โอ้โห ของเยอะจริงๆ มาผมก็จะมาสร้างเรือของผมแบบสไตล์ของผมเลยนะครับทุกคน เอาลบไปก่อน โอเค ลบไปแล้วก็สร้างใหม่นะ เพราะเมื่อกี้ยังสร้างไม่สมบูรณ์ ต้องสร้างให้มันสมบูรณ์แป๊บนึง ตึ๊บ เรียบร้อย นี่ก็คือ3แถบนะ3แถบนี่เห็นไหม ก็จะเป็น3แถบนี้ ก็จะสร้างไป สร้างไป แล้วก็ต่อเติมตรงนี้อีกหน่อย เพราะว่าเรามีอยู่10บล็อกนะ ซึ่งเราก็ต้องมีของป้องกันด้วยนะ เพื่อไม่ให้เรือเราเนี่ยไปชนกับหินนะ ว่ามันด่านนี้มันมีหินด้วยนะทุกคน บอกเลยว่าหินโคตรอันตราย บอกไปเลยนะ อย่าให้ได้แค่โมโหนะ โอ้โห หินนี่ติดเต็มเลยนะ โอ้ my god งั้นผมก็จะวางเสาตรงนี้ไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะ แล้วก็เรามีเหล็กใช่ไหม แล้วก็เราวางเหล็กไปเลย วางเหล็ก มาไว้นี้ โอเค แล้วก็วางอีตรงแบบนี้ เป็นรูปทรงแบบนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเรือของเรา เดี๋ยววันนึงผมขอลบอะไรอย่างหนึ่งก่อน ในไอ้เจ้าเด้เนี่ย มันไม่เหมาะ ต้องให้เท่ากันนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากันเนี่ย เรืออาจจะจมดิ่งลงน้ำเลยก็ได้ โอ้ สงสัยเราต้องสร้างเรือให้มันใหญ่ๆหน่อย ถ้าสร้างเรือไม่ค่อยใหญ่เนี่ย มันจะพังได้นะ ก็ เช่นพวกไม้เนี่ยพังง่ายมากๆ แค่โดนของที่ยังไม่เท่าไหร่แล้ว ก็ยังจะมีพังอีกบ้างนะ โอเค ผมก็ไม่เอาใหญ่มากนะ ผมก็จะเอาประมาณนี้เพื่อ จะให้มันป้องกันได้ง่ายขึ้นนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นพลุด้วยนะ ยิงพลุเอาไว้ยิงนะ โห พลุเอาไว้ยิง มันแล้วก็อันนี้อะไรผมก็ไม่รู้ งั้นคล้ายๆมอเตอร์หรือเปล่า แล้วก็เอาโซฟาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะบังคับตรงนี้นะ โอเค แล้วก็จะต้องการที่จะเอาอันนี้มา อันนี้ก็คือเหล็กนะครับ เหล็ก แล้วก็จะวางบล็อกอันนี้เข้าไป แล้วก็เติมไปด้วยอัน นี้นะ ปึ้ม และอย่างต่อไปเนี่ยก็คือปืนรถถังขาดไม่ได้เลยนะ ปืนรถถังนี่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็มอเตอร์เอาไว้ขับเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่ได้อะไรอย่างนี้ นี่ผมก็จะวางมาแบบนี้ เรียบร้อย ทีนี้ก็สามารถที่จะขับได้แล้วนะทุกคน นี่ก็มอเตอร์ก็จะอยู่ด้านหลังมา แล้วมากดตรงนี้นะ กดที่เรือ แล้วกดคำว่า yes นะ ก็จะมาแล้ว ผมขอขับเรือไปบ้านคนอื่นก่อน เพราะว่ามีมอเตอร์อยู่ เดี๋ยวผมไปเยี่ยมเพื่อนก่อน ไปเยี่ยมเพื่อนก่อน มาแล้วเพื่อน นี่ ให้เรากดไปที่รถ ถังนะ ไปกดที่ถังแล้วก็สามารถที่จะยิงได้ ปึ้ง ป้างไปหนึ่งสเต็ป งั้นไปขี่รถเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอ๊ย ติด ติด เดี๋ยวกดไปที่อันนี้นะ ขอขอบคุณนะเพื่อน ที่ช่วยฉันอ่ะ โอ้โห เรือ ทำไมเรือมาเป็นอย่างนี้ โอ้โห ดูดิ เสา เดี๋ยวขอเอานี่ลงก่อน โอ้ my god เรืออะไรเนี่ย นี่มันรถหรือว่าเรือเนี่ยฮะ มาเดี๋ยวไปแวะชมหลายๆสถานก่อน เฮ้ย นี่ไงเพื่อน เพื่อน เพื่อน ขอกลับรถก่อน กลับรถไปแกล้งเพื่อนก่อนแป๊บนึง เพื่อน หวัดดี หวัดดี โอ้ย มันยิงมาให้เราเลยเหรอ ฮะ ป้างไปหนึ่งทีนี่ โอ้โห ไปเลย เจ้าผู้น้อยของข้าไปเลย เจ้าผู้น้อย เจ้าผู้น้อย เอ้ย เอ้ย เจ้าผู้น้อย เดี๋ยวไปดึง เอาธงลงมาก่อน ธง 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 ไม่ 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 ไม่นะ โอ้ เดี๋ยว เรือมันทำไมไปติดแบบนู้น เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมผมเป็นแบบนี้ ทำไมเรือผมถึงเป็นแบบนี้ ใครกันหนอที่เป็นคนทำเรือของข้า โอ๊ย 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 ช่วยผมด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมแพ้แล้วนะ โอ้โห ทำไมผมต้องแพ้ด้วย นี่ ถ้าเกิดว่าเราขี่ไปถึงไหนมันก็จะได้เพชรตามนั้นนะ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 41 ผมจะเอาไปสุ่มก็คือกดไปตรงนี้ แล้วก็เรามีอยู่ 41 ใช่ไหมทุกคน ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็กดสุ่มได้เลยว่าจะได้อะไรมาบ้าง ได้บล็อก บล็อกอันนี้ 2 บล็อก อันนี้ 1 อัน โอเค อันนี้ 1 อัน เชโด อันนี้ก็เป็นบล็อกหญ้านะ เฮ้ย เราสามารถที่จะให้เพื่อนมานั่งเรือกับเราได้ โอ้โห ของดีเลยนะ ดีจริง โอ้โห ดีดีดี ของดี มันต้องมีขั้นต่ำ อื้อหือ ของดีไปหนึ่ง ขอเอานี่ออกก่อน ตัด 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 โอเค เรียบร้อย เดี๋ยววันหนึ่งนะ วันหนึ่ง ผมจะสร้างเป็นอันนี้ แล้วก็ใช้อันนี้นะ ปึ้ม ใช้มอเตอร์อันนี้มาไว้ตรงนี้ ผมจะสร้างอะไรของผมนี่แหละ ผมก็ไม่แน่นะ ไม่แน่ใจนะว่าผมจะสร้างอะไร ซึ่งผมก็สร้างไปมั่วๆนี่แหละ งั้นเอาเป็นแบบนี้แล้วกัน นี่เป็นปืนตรงนี้ด้วยนี่ มันจะได้คล้ายๆปืนนะ จะได้ไม่ต้องมาสร้างเยอะ นี่ก็จะเป็นปืน 3 กระบอกนะ โอ้โห ปืนหรือว่าพลุเนี่ยฮะ เอามาใช้เป็นปืนก็ได้ โอ้โห แจ๋วสุดยอดเลยนะ โอ้โห ใครเป็นคนคิดด่านนี้เนี่ย โคตรแจ๋วเลย สุดยอดด้วยนะ คนที่คิดด่านนี้ก็บอกไว้เลยว่าโคตรสุดยอด สร้างอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้เนี่ย สร้างเรืออะไรก็ได้ โอ้โห มันสนุกมากเลยล่ะ โอ้โห สนุกมาก มา เอาบล็อกไม่พอ งั้นขอเป็นอันนี้ละกัน อันนี้ก็จะติดไว้แบบนี้ละกันนี่ <laughs> ฮ่า เราฉลาด เราไม่ได้โง่ ก็เอานี้วางไว้ เอาเก้าอี้เนี่ยวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ และจากนั้นเราก็จะเอาบล็อก9บล็อกอันนี้เนี่ยมา ต่อเติมให้มัน มีความสดใสมาบ้าง ตึ๊บตึ๊บ อ๋อบล็อกหมด โอเคตรงนี้ก็จะติดธงไว้ด้วยนะติดธงไว้นี่ ตรงนี้ก็จะติดธงไว้ตรงนี้ นี่ให้ลองเปิดดูสิเปิด การใช้งานเปิด เดี๋ยวไปยิงผู้เฉยโอ้โหไม่เป็นไรยิงผู้ไปเถอะ ผู้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ไม่มีมอเตอร์ เดี๋ยวยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมตอนนี้ ผมเพิ่งยิงผุไปเมื่อกี้เอง ก็ติดตั้งไปแบบนี้เลย แล้วก็เบาะรองนั่งนะก็ใช้เบาะรองนั่งเรียบร้อย ใช้หญ้าในการประกอบด้านหลังตรง นี้แล้วกัน ง่ายดีแล้วก็ปืนนะขาดไม่ได้ก็คือปืน แล้วก็มอเตอร์นั่นเอง มาเอาเลยเราติดตั้งแล้ว มานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งโอเคนั่งแล้ว ตึ๊บ ไปตรงนู้นก่อนโอเค มาเริ่มกันเลยกด yes เข้าไป มาแล้วเดี๋ยวผู้หล่นหนึ่งอัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นขอไปหาเพื่อนก่อนแล้วกันนะ เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไปแข่ง โอเคเพื่อนไปแข่งใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวจะตามไปอุ้ยเกือบชนนะครับทุกคนเกือบชน เอานี้ก็มีคนไปแล้วอันนี้ยังไม่มีคนไป ฝั่งเราอันนี้ก็ โอ้โหอันนั้นฝั่งเราอันนี้ฝั่งใครไม่รู้ แต่ก็มีอันนี้ฝั่งนี้ออกแล้วฝั่งนี้ยังไม่ออกโอเค มา อย่าบังอย่าบังข้างหน้าสิเฮ้ยอย่าบังข้างหน้าฉันมองไม่เห็น อย่าบังข้างหน้านะ ผมก็จะใช้ปืนเนี่ยสามารถที่จะยิงพวกหินได้นะ แต่ผมขอยังไม่ใช้มันดีกว่า โอ้ยชนหินไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีผู้แล้วนะโอ้ยโอ้ไม่นะไม่นะไม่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 โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ยไม่นะโอ้ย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 โอ้เหือ แพ้ แต่มันก็เคลื่อนไหวได้ <laughs> ว้า โอ้โหเคลื่อนไหวได้โคตรไวอันนี้ โอ้ ได้16เพชรนะ ได้มา42อัน ก็ยังไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงไม่ได้ ติดสั่งนี้ไปก่อนแล้วก็สั่งอันนี้ตามหลังไป แล้วก็สั่งแบบนี้แล้วก็สั่งอย่างนี้แล้วก็สั่งอย่างนี้อย่าง นี้โอเคโอเคบล็อกหมดพอดีโอ้โห ล้ำค่าจริงๆเนี่ยนะจะบล็อก หลังจากนั้นเราก็จะสร้างแค่นิดเดียวพอนะ ไม่เอาเยอะไหน ไม่เอาเยอะสักที่ไหนหรอ อันนี้เก้าอี้นี้นั่งได้ไหมนั่งได้ แต่ผมขอนั่งด้านหลังแล้วกัน โอเค เพื่อเป็นการนี่บังคับได้ด้วยนะ โอเค ผมก็จะกดเริ่มเลยนะ เดี๋ยวกดเดี๋ยวก่อน โอเค กดเริ่ม อ่ะ เรือของเรามันต้อง perfect กว่าเรือไหนๆเพราะว่าของผมสามารถบังคับของมันได้ โอ้โห บอกเลยว่าเรือนี้มันโหดจริงๆ อ่ะ ผมเพิ่งออกเข้ามามะ โอ้โห โอเค โอเค ฝั่งนี้เขาก็กลับมาแล้วนะ โอ้ดูเรือบินนี้เหรอ ที่ว่ามันยิงใส่เราเป๊ะๆเลยนะ ชัดเลยว่าคนนี้เขายิงใส่เราเป๊ะๆแน่นอน อืดอุ้ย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 เกือบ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 นี่นะที่หลบทัน ผมควรที่จะไปฝั่งขวา โอเค มองเห็นได้ง่ายขึ้นมากเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังคับได้ยากมาก โอ้โหอุ้ย ดูดิทุกคน มันบังคับยากมาก โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่มุมมองแบบนี้มันก็ถือว่ายังดีแล้วนะ ยังดีกว่าไม่มีมุมมองแบบนี้อีก โอ้โห ดู เกือบที่จะไปถึงเส้นชัยแล้วนะ ก็ต้องผ่านอีกอุปสรรคไปตั้งหลายอย่างเลย ต้องผ่านอุปสรรคไปเยอะมาก อุ้ยเรือเราได้แตกออกแล้ว โอ้โห แตกเป็นส่วนๆเลยนะ แต่ละส่วนนี่ไม่เหมือนกันเลย อุ้ย โอ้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 โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน